ครับ ผมนายสุริยันแก้วนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคสุรินทร์ จะมาพูดเรื่องสิ่งประดิษฐ์จักรยานลอยน้ำ จักรยานลอยน้ำเป็นโปรเจกต์ของชั้นปีสุดท้ายสมาชิกในกลุ่ม ก็ได้ประดิษฐ์จักรยานลอยน้ำจนสำเร็จ ก็ได้มาทดลองกันที่บ่อน้ำวิทยาลัย เพื่อนคนแรก ลงถีบก่อน เขาปั่นไปได้ฉลิว ในใจก็เลยคิดว่าเพื่อนทำได้ ผมก็ต้องทำได้ ก็เลยลองขอเพื่อน ลงไปปั่น ในใจอ่ะคิดว่าเป็นไงเป็นกันยังไงก็ต้องเปียก พอก้าวขึ้นจักรยานลอยน้ำยังไม่ทันตั้งตัวเลย จักรยานลอยน้ำที่ผมขึ้นอ่ะ พาผมคว่ำอย่างไม่เป็นท่า เพื่อนพากันหัวเราะกันยกใหญ่ ในใจผมยังไม่ยอมแพ้ เพื่อนปั่นได้ เราก็ต้องปั่นได้ พอคราว พอ ก้าวขึ้นไปอีก จักรยานพาผมคว่ำ คราวนี้ คิดในใจว่าต้องทำให้ได้ ยังไงต้องทำให้ได้ คราวนี้เลยให้เพื่อนช่วยจับจักรยาน เพื่อจะให้เป็นฐานแน่นๆ เพื่อจะปั่นโชว์เพื่อนๆสักหน่อย แต่เสียดาย จักรยานก็คว่ำอีกเหมือนเดิม ผมยอมรับว่าผมอายมาก ผมก็เลย เลิกปั่นดีกว่า ผมคิดว่าที่ผมปั่นไม่ได้นั้น ก็เพราะว่าผมตัวใหญ่ เพื่อนผมตัวเล็ก ก็เลยปั่นไปได้ครับ